เฮ้ยเพื่อน วันนี้มาคุยกันเรื่องรถกระบะสุดเก๋า Ford F150 Styleside ปี 1973 ถึง 1979 ไอ้รถรุ่นนี้แม่งโคตรตำนาน บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสาย Restomod ต้องรู้จัก เพราะมันคือรถที่เอามาปั้นแต่งได้หลายหลายแนวสุดๆ F150 Styleside เนี่ยนะ มันเป็นรถที่ Ford เขาตั้งใจทำออกมาเพื่อตอบโจทย์คนที่อยากได้รถกระบะที่ใช้งานได้หลายๆ ทั้งบรรทุกของ ทั้งขับเท่ๆในเมือง ซึ่งแม่งก็ทำได้ดีจริงๆ ช่วงปี 70 นี่ คือยุครุ่งเรืองของรถกระบะอเมริกันเลยเว้ย แล้ว F150 Styleside ก็เป็นหนึ่งในรถที่ขายดีที่สุดในยุคนั้นเลยด้วย จุดเด่นของมันอยู่ที่ดีไซน์ที่โคตรคลาสสิก ไอ้กระบะท้ายแบบ Styleside นี่แหละ ที่ทำให้มันดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร แล้วเครื่องยนต์ของมันก็แรงใช้ได้เลยนะ มีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่เครื่องเล็กๆ ไปจนถึงเครื่อง V8 ตัวใหญ่ๆ ที่เหยียบแล้วหลังติดเบาะ อะไหล่ของ F150 Styleside ก็ยังหาได้ไม่ยากนะ เพราะมันเป็นรถที่ผลิตมาเยอะ แล้วก็มีคนเล่นเยอะด้วยทำให้มีอะไหล่ทั้งมือหนึ่งมือสองให้เลือกเพียบ แต่ถ้าจะทำ Restomod จริง ๆ ก็ต้องเตรียมงบไว้เยอะ ๆ หน่อยนะ เพราะอะไหล่บางชิ้นก็หายาก แล้วค่าทำสี ค่าเครื่องเสียง ค่าช่วงล่างนี่ก็ไม่ใช่น้อย ๆ เลย แต่ถ้าทำออกมาแล้ว รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะมันจะเป็นรถที่สวยไม่เหมือนใคร แล้วก็ขับสนุกมาก ๆ ด้วย F150 Styleside เนี่ยนะ มันไม่ได้มีดีแค่ความสวยอย่างเดียวนะเว้ย มันยังเป็นรถที่ทนทานมาก ๆ ด้วย เครื่องยนต์ของมันอึดสุด ๆ ช่วงล่างก็แข็งแรง เหมาะกับการใช้งานหนัก ๆ แต่ถึงมันจะทนทานขนาดไหน ก็ต้องดูแลรักษามันดี ๆ ด้วยนะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ เช็คช่วงล่างเป็นประจำ แล้วก็อย่าลืมล้างรถขัดสีบ้าง แค่นี้มันก็จะอยู่กับเราไปได้อีกนานเลย ใครที่อยากได้รถกระบะคลาสสิกที่เอามาแต่งได้หลายหลายแนว F150 Styleside ปี 73-79 นี่แหละคือตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแล้ว ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดู แล้วจะรู้ว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นที่นิยมของคนทั่วโลก แล้วเพื่อนๆล่ะ อยากให้เจาะรถรุ่นไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ